เมื่อเราพูดถึงคำว่า C I A ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็น่าจะนึกถึงแบบคนใส่สูทใส่แว่นตาดำเดินแบบลับๆล่อๆนะครับมีลับลมคมในอะไรประมาณนี้แต่ถ้าว่านะครับนอกจาก C I A ที่ได้มีการฝึกฝนภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับแหล่งข่าวของ C I A หรือว่าสายลับของอเมริกานั้นยังมีอีกหนึ่งประเภทนะครับซึ่งทางสหรัฐอเมริกานั้นนะครับได้มีการใช้วิธีนี้กับทางประเทศรัสเซียนะครับและมันดูเหมือนว่าจะได้ผลดีซะด้วยสิจึงทำให้นะครับทาง C I A ของอเมริกานั้นได้มีการหาคนนะครับเพื่อที่จะเป็นสายลับให้กับทางอเมริกาโดยใช้ความที่แบบคนในประเทศนั้นๆนะครับไม่ชอบใจรัฐบาลตัวเองนะครับจนทำให้กลายเป็นสายลับของทางประเทศอเมริกาได้นั่นเองซึ่งไอคนที่ว่าเนี่ยและวิธีการที่แอดพูดถึงของ C I A ที่ได้มีการใช้หรือว่าคัดเลือกคนเข้ามาเป็นสายลับนี้นะครับเขาจะทำด้วยวิธีการไหนนะครับทำกันยังไงเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวการหาสายลับนะครับนอกจากที่ C I A เขาจะผลิตสายลับในประเทศนะครับไม่ว่าจะเอาตำรวจทหารอะไรต่างๆนะครับในหน่วยงานของประเทศเขาเข้ามาเป็นสายลับแล้วเนี่ยเขายังมีสายลับอีกหนึ่งประเภทนะครับนั่นก็คือสายลับไวรัลครับซึ่งสายลับไวรัลนี้คืออะไรนะครับทางประเทศอเมริกาหรือว่าหน่วยงานลับ C I A นั้นนะครับได้มีการใช้วิดีโอเพื่อรับสมัครนะครับซึ่งเป็นวิดีโอที่มันสร้างความไวรัลให้กับประชาชนในประเทศนั้นๆอย่างเช่นประเทศจีนเกาหลีเหนือ iran เป็นต้นครับซึ่งหน่วยข่าวกรองนี้นะครับพยายามที่จะติดต่อบุคคลนะครับที่ไม่พอใจจากการกระทำหรือว่าไม่พอใจจากการกระทำของผู้นำในประเทศนั้นๆนะครับที่ว่าเกณฑ์ทหารรัสเซียไปนะครับประสบผลสำเร็จอะไรก่อนหน้านี้สำหรับทางกองทัพของประเทศรัสเซียนั่นเองซึ่งหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกานะครับได้เริ่มโครงการใหม่อีกครั้งนะครับในการจ้างสายลับในประเทศจีน iran และเกาหลีเหนือครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จนะครับในการรณรงค์เพื่อรับสมัครชาวรัสเซียเข้ามาเป็นสายลับให้กับประเทศอเมริกาไปก่อนหน้านี้แล้วครับโดยหน่วยงานนะครับได้มีการโพสต์คำแนะนำเป็นภาษาจีนกลางภาษาเกาหลีเหนือและภาษาเปอร์เซียครับเมื่อวันพุธให้บุคคลในประเทศเหล่านี้นะครับสามารถติดต่อกับหน่วยงานได้อย่างปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ C I A นั้นได้รับกำลังใจจากความสำเร็จจากแคมเปญที่คล้ายคลึงกันในรัสเซียนะครับและกำลังพยายามเข้าถึงบุคคลที่ไม่พอใจรัฐบาลนะครับเนื่องจากจีนนั้นขยายความร่วมมือนะครับกับทางประเทศรัสเซียและก็ iran อย่างมากตามภาพข่าวที่แอดได้ให้ทุกคนนั้นเห็นเลยล่ะครับ ซึ่งองค์กรดังกล่าวระบุว่าได้โพสต์คำนำผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เช่น Telegram Facebook X หรือ Twitter นะครับ และก็ Instagram รวมไปถึง LinkedIn และ YouTube ครับ เพื่อให้ผู้คนนั้นสามารถติดต่อได้ผ่านเว็บไซต์สาธารณะและ Dark Web นั่นเอง เรานั้นต้องการให้แน่ใจว่าบุคคลในระบอบอำนาจนิยมอื่นๆ รู้ว่าเรายินดีทำธุรกิจโฆษก CIA ได้มีการกล่าวไว้ในแถลงการณ์นั่นเอง ซึ่ง CIA นะครับได้แชร์ข้อความภาษารัสเซียที่คล้ายคลึงกันนะครับ จากที่วลาดิเมียร์ปูตินเปิดฉากรุกราน ukrain ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทำให้มีประชาชนในประเทศรัสเซียนั้นที่ไม่พอใจการกระทำเหล่านี้นะครับ ส่งข้อมูลนะครับให้กลับมาทางประเทศอเมริกา แต่ทว่าก็ต้องมากรองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อมูลจริง หรือว่าข้อมูลเท็จ หรือว่าข้อมูลหลอกลวงอะไรใดๆนะครับ ที่ทางประเทศรัสเซียนั้นอาจจะส่งให้อเมริกาก็เป็นได้ ในครั้งนี้แหละครับ ทางอเมริกานั้นนะครับได้มีการส่งข้อความนี้ไปยังประเทศจีน รัสเซียเกาหลีเหนือและ iran เป็นที่รู้จักกันในฐานะประเทศเป้าหมายยากนะครับ เนื่องจากรัฐบาลนั้นได้ทำให้ประเทศอื่นๆ ประสบความยากลำบากนะครับในการเจาะเข้าไป และเข้าถึงข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับการทำงานนะครับ หรือการเข้าถึงหน่วยข่าวกรองอื่นๆของประเทศเหล่านั้น ประเทศเหล่านี้นะครับปิดกั้นการเข้าถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของสหรัฐอเมริกา เช่น Facebook โดยถือว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับไม่เอื้ออำนวยต่อรัฐบาล อย่างไรก็ตามนะครับ วี พี เอ็น และเครื่องมืออื่นๆ ทำหน้าที่เป็นช่องทางในการหลีกเลี่ยงการเซ็นเซอร์ และการเฝ้าติดตามดังกล่าว ซึ่งในอดีตนะครับเคยทำให้บุคคลต่างๆ กลายเป็นเป้าหมายของทางการนั่นเอง CIA นะครับแบ่งปันคำนำและแนะนำวิดีโอไวรัล เกี่ยวกับวิธีที่ผู้ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาได้โดยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายนั่นเอง มีการขอให้ผู้คนนะครับใช้ Darknet ซึ่งเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับที่สามารถเข้าถึงได้โดยใช้เครื่องมือพิเศษที่ออกแบบนะครับมาเพื่อซ่อนตัวของผู้ใช้งานเพียงเท่านั้น เคล็ดลับนะครับนำเสนอรูป ในรูปแบบวิดีโอและอินโฟกราฟิกที่เป็นข้อความเท่านั้น ได้แก่เครือข่ายส่วนตัวเสมือนคล้ายๆกับ วี พี เอ็น นั่นเองนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดและการเฝ้าระวังทางอินเทอร์เน็ต และการใช้อุปกรณ์สื่อสารที่ไม่สามารถติดต่อกลับไปยังผู้ใช้งานได้ง่ายนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ CIA นั้นยังขอร้องนะครับให้ผู้ที่ให้ข้อมูลทุกคนนะครับใช้เว็บเบราว์เซอร์ส่วนตัว และลบประวัติการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อปกปิดร่องรอยไม่ให้รัฐบาลของประเทศนั้นๆสืบตามเจอได้นั่นเองนะครับ และวิดีโอภาษาจีนกลางที่ได้มีการโพสต์ไว้บน YouTube ซึ่งมีเฉพาะคำแนะนำเป็นลายลักษณ์อักษร แนะนำให้บุคคลนั้นนะครับติดต่อ CIA ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการโดยใช้ วี พี เอ็น เข้ารหัสที่เชื่อถือได้นะครับหรือเครือข่าย ที โอ อาร์ เพื่อความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของคนที่ให้ข่าวสารกับทางประเทศอเมริกา และอเมริกานั้นยังบอกว่านะครับความเป็นอยู่ที่ดีความปลอดภัยของคุณนั้นคือสิ่งสำคัญที่ทาง CIA คำนึงถึงเป็นอันดับแรกนะครับ รายงานดังกล่าวนั้นนะครับขอให้ระบุชื่อสถานที่ตั้งและรายละเอียดติดต่อของบุคคลซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับตัวตนจริงรวมถึงข้อมูลที่อาจเป็นที่สนใจของ CIA โดยเตือนว่าไม่มีการรับประกันว่าจะตอบกลับได้และอาจต้องใช้เวลาพอสมควร ผู้ที่พยายามติดต่อ CIA นะครับจากทั่วทุกมุมโลก CIA นั้นบอกว่าเรากำลังทำให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการติดต่ออย่างปลอดภัยหน่วยงานดังกล่าวระบุไว้ในแถลงการด้วยนะครับมีผู้คนมากมายนะครับที่สามารถเข้าถึงข้อมูลและรู้สึกไม่พอใจกับระบอบการปกครองของเฮียสีนะครับในดินแดนมังกรเนี่ยนะครับเฮียสีจิ้นผิงเนี่ย นายเดวิดโฮเคนนะครับรองผู้อำนวยการ CIA ได้มีการกล่าวกับบลูมเบิร์กนะครับว่า คุณมีคนที่มองเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและด้วยแรงจูงใจที่แตกต่างกันมากมายโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาไม่ชอบทิศทางที่สีจิ้นผิงนั้นกำลังนำพาประเทศไปในปัจจุบันนี้และเข้าใจว่ามีเส้นทางที่จะช่วยประเทศของตนเองได้โดยทำงานร่วมกันกับเรานั่นก็คือ CIA นั่นเองซึ่งทางประเทศจีนนั้นนะครับได้มีการคัดค้านการเคลื่อนไหวดังกล่าวโดยเรียกว่าเป็นแคมเปญเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ทางประเทศจีนนั้นมีการจัดระบบและเป็นระบบกว่าประเทศอเมริกานั่นเองโดยหลิวเผิงหยูโฆษกสถานทูตจีนนะครับกล่าวว่าความพยายามใดๆที่จะสร้างความแตกแยกระหว่างชาวจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือทำลายความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพวกเขาจะต้องล้มเหลวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งนี่นะครับก็คือวิธีการที่อเมริกานั้นจะหาข่าวนะครับโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเลยนั่นก็คือให้คนที่ไม่พอใจรัฐบาลในประเทศนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีเหนือประเทศ iran และประเทศจีนได้ให้ข่าวส่งกลับมาทางอเมริกาโดยมีผลตอบแทนเป็นเงินนะครับและสิทธิพิเศษอะไรต่างๆที่ให้คนเหล่านั้นได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือกลายเป็นชนชาติของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้เรามองได้สองแง่สองมุมอย่างนี้นะครับหนึ่งคือการลงทุนที่ไม่เปลืองแรงมากของ CIA และได้ข่าวที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับและได้ความรู้สึกของคนที่อยู่ในประเทศนั้นๆว่าเขารู้สึกยังไงต่อผู้นำของเขาและเขานั้นได้มีการให้ข่าวและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกองทัพที่กำลังดำเนินกิจการภายในประเทศของเขาณปัจจุบันนี้อันนี้ก็คือข้อดีนะครับหากเกิดว่าข้อมูลนั้นได้มาจากคนที่ไม่ชอบรัฐบาลและคนที่ อยากให้ประเทศของเขานั้นเปลี่ยนแปลงไปในอีกทิศทางหนึ่งหรือเป็นคนที่อยากเข้าร่วมกับอเมริกานั่นเองแต่ทว่าอีกมุมมองหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า CIA ได้มีการใช้ข้อมูลเหล่านั้นโพสต์บนโซเชียลมีเดียไม่แน่นอนครับว่าหน่วยข่าวกรองหน่วยข่าวและกองทัพของประเทศนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือ iran และจีนก็ต้องเห็นข้อความเหล่านั้นด้วยเช่นกันอาจจะมีการส่งข้อมูลลวงให้กับทางประเทศอเมริกาหรือหน่วยข่าวกรองของอเมริกา CIA นั้นได้ให้สับสนและงุนงงจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นและข่าวที่ทางกองทัพและประเทศนั้นๆต้องการจะให้สหรัฐอเมริการู้ได้นั่นเองนี่ก็คือความคิดเห็นและมุมมองของแอดนะครับตีออกมาเป็นสองมุมมองแบบนี้มุมมองแรกนั่นก็คืออเมริกาได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆแต่มุมมองที่สองนะครับอเมริกาก็อาจจะโดนหลอกจากการกระทำเหล่านี้ได้เช่นกันหรือไม่อีกมุมมองหนึ่งนะครับแอดเสริมให้อีกนิดนึงนั่นก็อาจจะมองได้ว่าทางประเทศอเมริกานั้นกำลังจะปั่นหัวนะครับให้กับทางประเทศจีน iran และเกาหลีเหนือเพราะอะไรนะหรือเพราะการที่อเมริกานั้นนะครับได้มีการโพสต์อะไรลงไปแบบนี้บนโซเชียลมีเดียและการป่าวประกาศให้ทั่วทั้งโลกนั้นได้รับรู้อาจจะทำให้ประเทศสามประเทศนี้เกิดความกังวลใจและมีความเดือดดาลนะครับอาจจะต้องไปหาแบบว่าเฮ้ยใครมันเป็นคนทำนะครับมันจะเกิดความปั่นป่วนและความวุ่นวายทางการเมืองภายในประเทศของสามประเทศนี้ด้วยก็เป็นได้แต่ทว่ายังไงก็ตามนะครับการกระทำของ CIA ในครั้งนี้ครับมันเคยกระทำได้ผลมาแล้วกับประเทศรัสเซียแต่ทว่ามันก็ยังไม่ส่งผลกระทบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับกับภายในประเทศรัสเซียตอนนี้ซึ่งเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยนะครับคิดเห็นเหมือนแอดหรือเปล่าหรือคิดเห็นแตกต่างกันยังไงก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆมาแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆนั้นจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับสุดท้ายนี้อย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ให้เพื่อนของคุณนั้นนะครับได้รับชมรับฟังและวิเคราะห์เรื่องราวเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเผื่อใครที่อยู่ในประเทศจีน iran หรือเกาหลีเหนือนะครับมีข้อมูลข่าวสารอะไรยังไงก็อย่าลืมนะครับอยากเป็น CIA ตัวน้อยของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าลองส่งข้อมูลไปเพื่อทางประเทศอเมริกาหรือว่าทางหน่วยข่าวกรอง CIA ของอเมริกานั้นตอบกลับกับคุณมาอาจจะได้สิทธิพิเศษในประเทศอเมริกาหรืออาจจะได้เงินรางวัลตอบแทนก็เป็นได้แหละครับสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเออเอออย่าลืมนะครับให้ข้อมูลไปแล้วระวังประเทศนั้นๆเขาจ้องจะเล่นคุณด้วยล่ะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?